2. ขั้นตอนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยด้วยอุปกรณ์ต่างๆ การเคลื่อนย้ายโดยใช้รถนั่งหรือ Wheelchair การเข็นไปข้างหน้าทำได้โดยให้ผู้เข็นเข็นรถนั่ง ให้ผู้ป่วยจับตรงรถเข็นให้มั่นคง แล้วเข็นมาข้างหน้า และก่อนที่จะเข็นรถต้องบอกผู้ป่วยให้ทราบก่อนทุกครั้ง เพื่อระมัดระวังอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ และผู้เข็นควรใช้การดันไปข้างหน้า โดยให้หลังตรงเสมอ แขนเหยียด ศอกงอเล็กน้อย เพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากการออกแรงเข็นไม่ถูกวิธี การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากรถนั่งสู่รถนอน 1. นำรถนั่งที่ผู้ป่วยนั่งอยู่ตั้งทำมุม 45 องศากับขอบเตียง 2. ใส่ห้ามล้อรถนั่งให้เรียบร้อย 3. ล็อกล้อทั้ง 4 ล้อของรถนอน 4. นำเท้าผู้ป่วยวางลงบนพื้น พร้อมกับพับที่วางเท้าของรถเข็นขึ้น 5. ปรับระดับรถนอนให้อยู่ในระดับต่ำสุด 6. ค่อยๆ ประคองตัวผู้ป่วยให้ลุกขึ้น โดยให้ผู้ป่วยใช้มือทั้งสองข้าง วางบนไหล่หรือโอบที่คอของพนักงานขนส่ง 7. ประคองตัวผู้ป่วยให้หมุนตัวแล้วนั่งบนรถนอน 8. จัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่านั่ง แล้วค่อยๆ ประคองให้ผู้ป่วยนอนลงบนรถนอน 9. จัดระเบียบผู้ป่วยให้อยู่ในลักษณะที่พอดีกับเตียงนอน 10. ยกที่กั้นเตียงขึ้นก่อนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทุกครั้ง และปรับระดับรถนอนให้เหมาะสม การเคลื่อนย้ายโดยใช้รถนอนหรือ stretcher หลักการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยด้วยรถนอน พนักงานขนส่งต้องแน่ใจว่าก่อนเข็นรถนอน ได้นำที่กั้นข้างเตียงของรถนอนขึ้นทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้ว เพื่อป้องกันการพลัดตกหกล้ม การเข็นเปลควรให้ด้านเท้าไปก่อนเสมอ ยกเว้นกรณีที่ขึ้นบันได หรือการเข็นรถนอนเข้าสู่รถพยาบาล ซึ่งจะเอาด้านศีรษะไปก่อน ผู้เข็นควรใช้การดันไปข้างหน้าโดยให้หลังตรงเสมอ แขนเหยียดศอกงอเล็กน้อย เช่นเดียวกับการเข็นรถนั่งเพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากการออกแรงเข็นไม่ถูกวิธี การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากรถนอนไปสู่รถนั่ง 1. นำรถนั่งตั้งทำมุม 45 องศากับขอบเตียงของรถนอน 2. ใส่ห้ามล้อรถนั่งให้เรียบร้อย 3. ล็อกล้อทั้ง 4 ล้อของรถนอน 4. ประคองให้ผู้ป่วยนั่งห้อยขาที่ขอบเตียง 5. ประคองตัวผู้ป่วยให้ลุกขึ้น โดยให้ผู้ป่วยใช้มือสองข้าง วางบนไหล่หรือโอบที่คอของพนักงานขนส่ง 6. ประคองตัวผู้ป่วยให้หมุนตัวแล้วนั่งบนรถนั่ง 7. นำเท้าผู้ป่วยวางบนที่วางเท้าของรถเข็นและดูแลความเรียบร้อย การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากรถนอนไปสู่เตียงด้วย Pat Slide 1. บอกให้ผู้ป่วยทราบก่อนที่ทำการเคลื่อนย้าย 2. ตรวจดูร่างกายว่ามีบาดแผลตรงไหนบ้าง 3. นำรถนอนที่จะทำการเคลื่อนย้ายเข้ามาเทียบยังเตียงผู้ป่วย โดยให้เตียงผู้ป่วยอยู่ในระดับสูงกว่าเปลนอนเล็กน้อย 4. ดึงผ้ารองตัวผู้ป่วยออกมาจากอวัยวะให้หมดทุกส่วน 5. ขออนุญาตผู้ป่วยพร้อมกับตะแคงลำตัวผู้ป่วยโดยใช้เจ้าหน้าที่ประมาณ 2-3 คน 6. สอดแผ่นสไลด์เข้าไปยังลำตัวของผู้ป่วย 7. ให้สัญญาณพร้อมกับดึงตัวผู้ป่วยมายังรถนอนที่เตรียมไว้ 8. ดึงแผ่นสไลด์ออก 9. จัดระเบียบผู้ป่วยให้อยู่ในลักษณะที่พอดีกับเตียงนอน